ประกบแต่ตัวท็อปของช่อง สิบสาม พระเอกปุ๊กลุก ฝนทิพย์ไม่รวมตัวจริง คู่ใครเคมีดีสุด หนึ่ง วีวีรภาพพระเอกละครคนแรกของปุ๊กลุกในการก้าวเข้ามาในสนามละครหลังจากที่ปุ๊กลุกมาจากเวทีประกวดนางงาม สอง เอส กตพงศ์บำรุงรัก พระเอกลุคคมเข้มมากฝีมือคนนี้ ปัจจุบันนั่งแท่นอ่านข่าวด้วย เอสเคยโคจรมาเจอกับปุ๊กลุกในละครเรือนล้อมรัก สาม บอสโตนนท์วงบุญ พระเอกลุคน่ารักอีกคนที่ได้ร่วมงานปุ๊กลุกสมัยบอสเข้าวงการใหม่ๆในละครมนรักแก้บน สี่ ไผ่พาทิตย์พิสิทธิ์กุล พระเอกมาดอบอุ่นน่ารักใสๆคนนี้เคยเจอกับปุ๊กลุกในละครสุภาพบุรุษบ้านทุ่ง ห้า นิววงศกรปรมัตถากร พระเอกที่ได้ร่วมงานกับปุ๊กลุกที่ช่องเจ็ดในละครเพลงรักบ้านนาและเรือนกาหลง หก เวียศุกลวัฒน์คณารศพระเอกตัวท็อปของช่องเจ็ดที่แจ้งเกิดบทดราม่าให้ปุ๊กลุกได้ดีในละครเรื่องเพื่อนแพง เจ็ด ไมค์ภัทรเดชสงวนความดี พระเอกคู่บุญหรือพระเอกคู่จิ้นของปุ๊กลุกจนพัฒนามาเป็นคู่จริงในที่สุด แปด มิกทองระยะ พระเอกสูงยาวเขาดีอีกคนของช่องเจ็ดและทำเรตติ้งสูงมากจากละครเจ้าสาวจำยอม เก้า อ๋อมอรรคพันธ์ณมาศเป็นพระเอกที่โคจรมาเจอปุ๊กลุกในละครหลายเรื่องสำหรับอ๋อมทั้งแม่อายสะอื้น สิบ พุทธพุทธิชัยเกษตรศิลป์พระเอกที่ปุ๊กลุกได้ร่วมงานหลังเป็นอิสระจากช่องเจ็ดไปเจอกันที่ช่อง พี พี ที วี ในละครเรื่องปาฏิหาริย์รัก สิบเอ็ด เจเจพิพัฒน์ติลพรพัฒน์พระเอกคนแรกที่ปุ๊กลุกข้ามมาเล่นละครให้กับช่องวัน สามสิบเอ็ด คู่นี้เจอกันในละครเล่ลวง สิบสอง โตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์พระเอกคู่จิ้นคนล่าสุดที่ได้ร่วมงานกับปุ๊กลุก ฝนทิพย์ในละครวิวาฟ้าแลบ สิบสาม ป้องนวัดค่ายพร้อมจะดึงนักแสดงมากฝีมือนักแสดงขวัญใจแฟนคลับรีเมคซีรีส์เกาหลี